สวัสดี สวัสดีค่ะ ฉัน ฉันเป็นเอ่อ ฉันเป็นมือปืนในเกมนี้นะคะ Phantasy Star ทุย ไม่ใช่นะครับ เออ แต่ก็ใช่แหละ ถูกแล้วนะ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คุณอยู่อะไรกับกับผมครับ The TheKong Mashow ครับ กับรายการ God Gamer ไทยทีวีและเกม Phantasy Star Online ออนไลน์ด้วยนะ แน่นอนว่าไทยไม่มีครับ เพราะงั้นเราเลยต้องมาเล่นเซิร์ฟนอกอย่างญี่ปุ่นยุ่นปีกันนะ นี่ อื้อหือเป็นไงล่ะ ตัวละครแม่งสมจริงมาก ยิ่งกว่าซีนายอีกนะเนี่ย นี่ดูเลยแหมชัดๆ ปรับขนาดหน้าอกได้ด้วยนี่แหละประเด็น โอ้โห ที่ผมอยากเล่นก็เพราะอย่างเงี้ย ทุยไม่ใช่นะครับ เออ แต่มันก็ใช่แหละ ตกลงมันใช่ไหมเนี่ย หลายครั้งด้วยกันครับ ครับ สายที่ผมเล่นก็คือสาย gunner นะครับ จะเน้นการใช้ปืนและอาวุธระยะไกลนะฮะ นี่ เป็นไงล่ะ ปืนสวยอ่ะ สวยปะล่ะ สวยปะล่ะ คนนะสวยปะล่ะ ไม่ใช่ฮะ <coughs> โอ้ย โทษทีครับ เออ ถามว่าฟังก์ชันเกมนี้มันดียังไงครับ เรามาดูกันฮะ นี่คืออาวุธหลักของเราปืนกล ถูกไหมอ่ะ ทีนี้เรายังมีอาวุธรองอย่าง gunblade นะฮะ นี่ gunblade ปิ้ง นี่ gunblade นี่คือ gunblade นะฮะ เอ้า มึงจะมาโย่อะไรกับกูเนี่ยฮะ เอ็น พี ซี เราสามารถใช้เป็นอาวุธระยะประชิดได้นะครับสำหรับสายปืน แล้วก็ยังมีอันสุดท้ายครับ การใช้หมัดธรรมดามือเปล่าต่อยนะครับ นี่ เกมนี้เราจะไม่สามารถลงดันได้ครับ ถ้าเราไม่รับ quest ก่อนซึ่งแม่งต้อง
どのクエストにしますか？
เล่นด้วยต้องมี quest ด้วยนะฮะ ถ้าถามว่าท่านผู้ชมอยากจะถามนะฮะ ต้องต้องตอบปึ๊บ connect การรับ quest เราต้องมารับกับเคาน์เตอร์นะครับ
よろしくお願いします。
เคาน์เตอร์จะมีตาสัญลักษณ์รูปโลกอย่างนี้นะเข้าไปคุยกับ เอ็น พี ซี แล้วจะรับได้นะฮะ แนะนำให้เล่นกันนะครับ เกมนี้ภาพสวยมาก แล้วเดี๋ยวผมจะแปะ แปะวิธีสมัครกับเว็บโหลดเกมให้นะฮะ ไปข้างล่างก็ถ้าอยากเล่นก็ไปกดดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ สมัครกันอ่านวิธีดีๆนะฮะ เราจะไปลองลงดันโชว์กันสักทีนะครับ ไปจ้ะตืด Forest Area หนึ่งครับ ตอนนี้ก็เล่นมาสักพักก็เลเวลสักเลเวลสอง <laughs> เลเวลสองอยู่เลย แล้วแม่งลงดันเลเวลสามไหวปะวะ ไม่รู้นะครับ ต้องลองดู อ่า มี quest หรือเปล่าเนี่ย ตื่นตื่นเฮ้ย
うん。
โอ้ สาวแว่นเหมือนกันเลยเนี่ย น่ารักใช้ได้
おや？
เอ็น พี ซี แม่ง
君、へ
เป็นไงล่ะท่านผู้ชมอยากเล่นขึ้นมายังครับ
え、おっと失礼。
เอ็ม เอ็ม โอ นะเนี่ย ไม่มีตัวละครไหนน่ารักแบบนี้แล้วเนี่ย น่ารักมากอะแป๊บป่า นี่ครับ เฮ้ย monster การใช้ตัว Z คือการซูมนะครับ เหมาะมากสำหรับพวกที่ใช้ปืนหรือเวท คลิกขวาครับคลิกขวาเพื่อยิงฉมวก กด shift ทำอะไร กด shift ค้างไว้แล้วครับแล้วคลิกซ้ายจะยิงจรวด missile ตูมเละ อีกดอกอืม มึงตายใช่ไหมวะ โอเค นะฮะ ก็ไปกันเลยนะครับ ที่เหมือนข้างหลังแม่งอ่าโอเคเราจะไปทางนี้ก่อน เอ๊ะทางนี้ก่อนเอ๊ะทางไหนทางไหนดีทางนี้ดอ โอเคทางนี้ก่อนก็ได้ The Monster Man กด Z เพื่อซูมครับแล้วยิง ฉมวกอัด เฮ้ยไอตัวนี้แม่งปาหินได้กูจำได้ เฮ้ย สามนัด อ้าวหมด ยิงอัดหน้ามันเลยครับ อ่าแอบพงหญ้า <laughs> ลับๆในดงหญ้าครับเรียบร้อย แค่นี้ก็เมฟแล้วเนี่ย ต้อง ต้องขอบคุณคุณโรลีฮันคุณตีนะครับที่เป็นคนแนะนำเกมนี้มา เฮ้ยชิบหายนะฮะ ถามว่าเจอปัญหาอย่างนี้ monster โจมตีระยะประชิดทำยังไง เปลี่ยนเป็น gunblade ครับถ้าเล่นปืนนะเปลี่ยนเป็น gunblade ปืนอ้าว โอเค แอคแจ็คอู้ gunblade สามารถโจมตีโดยการยิงได้นะครับแล้วก็สามารถฟัน ได้เอาแล้วไม่ lag วะ sorry นะครับท่านผู้ชมที่มัน lag มันไม่ lag อะมันกระตุกเลยแหละ การกด B ครับการกด B กด B ทำอะไรเอ้าเฮ้ย เฮ้ยจะเกินไปเมื่อกี้มึงยังไม่แหลกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกด B คือการฮิวนะใช้ไอเทม อ่าอันนี้คือโหมดยิงครับ เปลี่ยนเป็นโหมดยิงได้ เห็นไหม gunblade สามารถเปลี่ยนยิงได้แล้วยิงแรงกว่าปืนกลนั่นด้วย แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ไม่ต้องชักกระสุนครับไม่มีกระสุน เพิ่งเก็บไม่รู้หรอกครับอะไรแต่เก็บไปแล้ว เฮ้ยแม่งไม่หมดโอ้มีอีกเหรอ อันนี้เอาไว้ยิงเอาไว้ใช้ระยะประชิดนะครับถ้าเมื่อกี้ สมมุติว่า monster บุกเข้ามาใกล้ๆหรือว่าเราบุกเข้าไปใกล้ๆ monster ก็อ้ออ้อหรือว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นกด shift เพื่อเปลี่ยนเป็นโหมดดาบแล้วฟัน ได้เหมือนกันนะ นี่แหละครับถามว่าทำไมผมถึงเลือกเล่นตัวปืนครับไม่ใช่เพราะมันเป็นผู้หญิงนะครับเพราะว่าจะสายไหนมันก็เลือกเพศได้ แต่ว่าปืนเนี่ยเป็นสายที่ทำ combo ง่ายง่ายมากง่ายที่สุดก็ว่าได้เฮ้ย <coughs> โอเค พูดง่ายๆผมชอบตีระยะติดสายหลอยนั่นเองนะครับ เออโอ้แม่งอืมวืด
上守備だな。
ฮะต้นไม้หักหรือเป็นไงเอฟเฟกต์ใช้ได้ไหมครับท่านผู้ชมครับ เหมาะกับเกมเมอร์ที่ชอบเกมออนไลน์ภาพสวยนะฮะ เสียงตุ๊ดชิบหาย skip แม่งเลยครับ เราไม่อยากฟังตุ๊ดพูดนะครับ Area หนึ่ง นะฮะ อ่า ทำการเคลียร์ dungeon นะ ดู map เอานะครับ ปึ๊บ วิ่งวิ่ง ถือ ถือไอ้นี่ไปก็ได้นะ กันเบส โอเค ผ่านดันแล้วฮะ ผ่าน ผ่านช่วงแรกไป area ต่อไปกัน ตึง map ไม่คุ้นเลยไหม เออ ถืออาวุธหลักอย่างปืนกลไปก็ได้ครับ แล้วแต่คนถนัดนะฮะ แต่ผมถนัดอย่างเงี้ย จริงๆก็ถนัดการเบสด้วยแหละ แต่ชอบไอ้นี่มากกว่านะ เฮ้ย มันเหมือนมีอะไร อะไรเอ่ยอยู่ เราควรจะคุยดีไหมฮะ นี่ อ๋อ อยู่นี่ โอเค ฮะ วิ่งไปครับ วิ่งไปเลย ไม่มีอะไรโผล่มาเลยครับ เหมือนดันนี้เฮ้ยแม่งมาแล้วนั่นไง
緊急通達だ。よく聞け。
เชฟ เอา เอาแม่งหลบ เออ อัดหน้า Emergency Attack ครับ Emergency Attack หมายถึงการเข้า เข้าช่วงต่อสู้นะครับ เฮ้ย สัตว์ยิงอันหน้า เออ ฉมวกอัด โอ้ย เดี๋ยวครับ เปลี่ยน เปลี่ยนของ นี่เลย
うん、
เรียบร้อยครับ
上守備だな。
เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับ
帰還許可が下りた。
ไง น่าน
戻ってこい。
โค้ดอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่เลเวลจะอัพแล้วครับ เป็นไงน้ำ โอ้โห เป็นไงใส่กิ้ง เป็นไง สมกับเป็นเกมออนไลน์ไหมเนี่ย ยิ่งกว่าอีกครับ เอ็กซ์ พี แม่ง โอ้โห อีกหน่อยหนึ่ง สงสัยต้องลงดัน ลงอีกรอบนะ ลงอีกรอบ มาดูสกอร์กันหน่อยนะ เจ็ด โอ้ ได้ perfect perfect อยู่อันเดียวให้ตายดิ ได้ rank A ครับ อืม อี เอ็กซ์ พี โบนัสไม่ได้ ได้ เอ่อ เหมือนปลดล็อก dungeon นะฮะ ปลดล็อกการปลดล็อก dungeon โอเค งั้นวันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับกับ เอ่อ Phantasy Star Online สอง นะครับ ไว้เจอกันครับ แล้วผมจะมารีวิวอะไรอีก งั้นก็ติดตามกันคลิปหน้าด้วยครับ สวัสดีครับ